ค่ะ
พี่จ๋าพูดถึงงานวันนี้นิดนึงโอโม
พี่มาร่วมงานกับโอโม่ค่ะ
ได้ครับผมวันนี้ก็มากับ
มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์
OMO Plus White ครับ
อ่าฮะ
อืม
เขาบอกว่าขาวยาวนานแบบว่าไม่เหลืองแน่นอนและที่สำคัญคือหอมยาวนานติดทน4สัปดาห์
อ่า
ตัวนี้มันมีคุณภาพเด่นยังไง
ก็คือมันมีตัว Ultra White Technology ครับผมมันก็จะทำให้ผ้าเราเนี่ยไม่หมองและที่สำคัญไม่ซีดด้วยนะครับ
ค่ะตอบโจทย์
แบบตัวพี่ขาวแบบตัวพี่
ตอบโจทย์ช่วงนี้ด้วยคือน้องๆเปิดเทอมกันแล้ว
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบว่าโอโมเนี่ยไปซักได้ครับผมรับรองว่าขาวแน่นอนครับ
อืม อาพีเล่าอีกครั้งเกี่ยวกับบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณา
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับก็โฆษณาไปถ่ายกับแบบว่าน้องๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ค่อยได้มีงานถ่ายกับเด็กเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้
ค่ะ อ๋อ
energy อีกแบบหนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็น้องๆเขาก็น่ารักมาก
อืม
เด็กๆบูธไหมคะ
เด็กๆบูสครับ
อ่า
น่ารักมากเลย
การ
อืม
ไม่งอแงเลย
ทำงานตรงนี้ การทำงานนี้เป็นไงบ้างกับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง
ดีใจครับดีใจครับผมที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่ครับแล้วก็เป็นปีที่2แล้วด้วยครับผมปีที่แล้วก็จะเป็นแบบหอมแบบ luxu ปีนี้ก็จะมาแบบ ultra white แน่นอน
อ่ะอย่างนี้เองแฟนๆก็มาต้อนรับรอรับนานมากเลยนะพี่มารอนานมากเลย
ใช่ใช่ใช่วันนี้ฝนตกด้วยครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนๆครับแล้วก็ดีใจดีใจมาก
อ๋อ ค่ะ อืม
ทางโอโมก็จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยโอโมโอลิมปิก
ๆใช่โอโมลิมปิกครับผมวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ครับก็มีผู้โชคดี 305 ท่านครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันแล้วก็ติดตามข้อมูลทุกอย่างของทางโอโมเนี่ยได้ทาง
อืม
Official ของทางโอโมใน Facebook ครับ
อื
อ่ะฝากอีกครั้งเลยค่ะฝากคนที่อยากซื้อโอโม่ต่างๆยังไง
ม
ได้ครับผมก็
บ้างคะ
ได้ได้
ฝากแบบแม่ๆละกันครับผมแม่ๆที่บอกว่าซักผ้าให้ลูกตอนเปิดเทอมอะไรเงี้ยครับก็ฝาก
จ้า
OMO Plus ไว้ด้วยนะครับผมครับ
ค่ะโอเค
โอเค
ไปครับ
คุณ
อ่ะค่ะพี่ถามถึงเรื่องงานบีควิกไปร่วมกับบิวกิ้น
ไปข่าว
งานบีควีครับ
อืม
เขาว่าเอาใจโกสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเหมือนกัน
เอาใจก็อ๋อใจโก
ถ้ายังไงคะ
พี่ไม่ได้หวังสมบัตินะ
อ่า
<laughs> พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ไม่ได้หวังหุ้นของบริษัทนะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับผมก็สนิทกับอาโกครับปกติแบบเวลาไปบ้านเขาอะไรเงี้ยพี่ก็จะเจอแบบว่าโกเอ๋ตลอดอะไรเงี้ยครับผมแล้วเหมือนแบบโกเอ๋เขาจะมีความแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็
อืม สองรอบแล้วไป
ค่ะ
จะมาชวนพี่คุยแล้วเขาชอบช้อปปิ้งด้วย
อ่า
ก็เลยแบบว่าเหมือนคุยกันเรื่องเสื้อผ้าเยอะอะไรเงี้ยครับ
ถึงกับว่าต้องไปย่อรับเลย
ไปย่อรับเลยเพราะเขาคือคุณเอ๋
อ่า
แห่งบีควิก
ค่ะ
เออ
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่เกรงใจหลานเขาเลยที่อยู่ข้างหลัง
หลานเขาเจอกันบ่อยอยู่แล
อ่า
้วเขาก็แบบว่าสนิทกันอยู่แล้ว
เออเป็น
ค่ะ
เขาไม่โกรธหรอก
เออเป็นการบัฟหรือเปล่าครับคุณ
เออ
คุณบ๊อบว่า
เป็นการบัฟเออเหนือกว่าคุณ
เราเหนือกว่านะ
อยู่แล้วโกเอ๋เขารักหนูกว่ามากกว่าอยู่แล้ว
ว่า
อ่าแต่พี่ยืนยันว่าเราไม่ได้หวังสมบัตินะเมื่อกี้
เราไม่ได้หวังสมบัติ
อ่า คือเมื่อกี้เขาบอกบิวกิ้นเขาบอกว่าเราเนี่ยมาเปลี่ยนล้อรถนี่คือไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องเสียเงิน
อืม
ก็หนูจะจ่ายแต่ว่าโกเอ๋เขาไม่ให้หนูจ่ายไง
อ่า
เออ
หนูก็เลยบอกว่า
เชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ก็ตอนแรกจะจ่ายแล้วโกเอ๋บอกว่าจะจ่ายทำไมเดี๋ยวโกออกให้
อืม อ่าแต่ว่ากินเขาต้องจ่ายนะเขาบอก
เออ
เพราะว่าเป็นเงินในบ้าน
<laughs> เออ
<laughs> รู้สึกพิเศษไหมคะกับการได้สิทธิต่างๆจากเขา
ก็จริงๆก็ ขอบคุณเขามากกว่าครับผมเขาคงเอ็นดูเราอย่างเงี้ยในฐานะแบบว่าแบบ
อืม
ลูกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเขาก็
อืม
treat เราเป็นลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราใช้ลูกอ้อนยังไงครับพีพีเวลาแบบว่าเข้าหาเขา
โกเอ๋เนี่ยเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งนะ
อ่
อันนี้เข้า
เออ
า
มาใหม่นะ
อ่า
อืม
แบบโกเอ๋ไม่เอาจริงหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยถ้าเอาวันนี้เราก็ไปเปลี่ยนยางรถด้วยได้ไหม
อ่า
เออโอ้โห
ค่อยๆเสียบไป
ต้องใช้เสียงโทนไหน
อ่า
เสียงประมาณเสียง18
เสียง 18
เสียง 18
แล้วสำเร็จไหม
สำเร็จ
เอ
สำเร็จทุกครั้ง
อแพ้ทางบีบี
ก็เขาโกเอ๋เขาน่ารักครับผมจริงๆแบบว่าจะจ่ายตังค์แล้วจริงๆแบบหมายความว่าบอกโกเอ๋ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เพราะมันแบบนี้หน่อยๆอะไรเงี้ยโกเอ๋ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูแลให้
อืม
อ๋อคือเขาก็ support พีพีในแบบช้อปปิ้งบ้างเหมือนกันอย่างนี้
เออ
ใช่ครับ
หรอ
เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขามี
อ๋อ
หมายถึงแบบว่าแบบเราก็ช่วยๆกันเลือกของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แบบว่า เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขาเคยมีของขวัญอะไรให้พีพีเป็นพิเศษไหมในแบบวาระต่างๆเงี้ยอืม
สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบผ่านบิวกิ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เขาก็รวมๆมา
อ่า
อืมปกติแล้วเรา
เป็นหุ้นจำนวน 45% เป็นหุ้นใหญ่
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้รับไว้
เราไม่ได้รับไว้
อ่า
เราบอกว่าแบบขอเราแบบทำงานตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแบบขึ้นแท่นเป็น
อ่า
CEO แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
บีบี
ซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้หวังอะไรจากเขานะ
JB จะเปลี่ยนชื่อเป็น P Quick
อ่า
อ๋อ
เขาไม่มีแล้ว B Quick
หลายคนมอง
อะไรนะ เราได้หมดแล้ว
อ่า
เราไม่ได้หวังสมบัตินะ
ไม่ได้หวังอะไรเลย
ไม่ได้วางสมบัติเลย
อ่าคิดว่าอ่า
หลายคนมองว่าเป็นงานครอบครัว
ก็จริงๆพี่ก็มองครอบครัวบิวกิ้นเป็นครอบครัวพี่นะครับหมายความว่าเราก็สนิทกันมากแล้วเราเจอเขาบ่อยมากๆเลยแบบ8
อืม
ปีที่ผ่านมาก็เจอกันตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเหมือนครอบครัวเขาก็น่ารักแล้วก็เอ็นดูพี่ด้วยแล้วก็แบบเหมือนเขาก็
อืม
เขาเรียกว่าไงเหมือนเขา treat พี่ดีมากๆเลย
การนัดไปกินข้าวในวันสำคัญหรือว่าเขาจะเชิญพีเข้าไปร่วมกับเขามาตลอดเหมือนกัน
ก็มีครับก็มีบ้างก็แล้วแต่โอกาสก็แล้วแต่โอกาสนะผมเพราะว่าบางทีคิวก็ไม่แบบไม่ตรง
อืม อืม ก็ยืนยัน อืม ก็ยืนยันว่าทุกโอกาสก็พีก็จะอ้อนตลอดไป
ก็ผ่านวันเกิดพี่มาแล้ว
อ่า
โอกาสถัดไปก็น่าจะเป็นวัน อะไรดีอ่ะ ใกล้ๆนี้มีเทศกาล
พรุ่ง นี้เลยวันหยุดค่ะ
อ่า
พี่ต้องได้ของขวัญทุ
วันพุธก็ได้ค่ะ
วันพุธ
<laughs> พรุ่งนี้
กวันพุธ Happy Wednesday
<laughs> เออ
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะคอน
ไออีกเรื่อง
โปรเจกต์ใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้วพีพีบิวกิ้นกับคอนเสิร์ตปีนี้ไงครับพี่
ค่ะคอนเสิร์ตค่ะ
เป็น Billkin and PP Krit Double Trouble Concert ครับก็เพิ่งประกาศ
เป็นไงครับแบบโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหน
ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
โอ้โห
ครับผม
หลายคนลุ้นว่ารัชมังอยู่นะ
รัชมังเลยเหรอ จะมาดูครบหรือเปล่า
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวจองไปจะเหลือหรือเปล่า
ไม่มีทางเหลือไอ้หลายเออแพลนเป็นยังไงแล้ว
ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มคุยกันถึงแบบว่าเรื่อง part โชว์แล้วครับว่าแบบเฮ้ยใครจะมาเป็นแขกรับเชิญใครจะมาบ้างแบบว่าจะมีโชว์ part ไหนยังไงบ้างครับผมสถานที่ก็เลือกกันไปแล้วด้วย
อืม
อย่าง
อืม
แล้วเรา
เรื่องสถานที่นี่สรุปหรือยังอะไรนักข่าวแฟนคลับลุ้นว่า
สรุปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศแล้วกัน
เราให้ใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องแบบนี้อะส่วนใหญ่แล้ว
ก็จะตัดสินใจร่วมกันครับผมก็จะเป็นทั้งพี่กิ้นแล้วก็พี่เบลครับก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อืม วางแผน
สเปซมันจะใหญ่ยิ่งขึ้นไหมคะเพราะว่า
ก็ใหญ่นะ
อ่า
ใหญ่ใหญ่แบบ พี่ว่า
ว้าวเลย
มันพูดยังไงดีอ่ะ คืออยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
เอา feel ใบใบอ่ะเอา feel ใบใบอ่ะ
แต่
เออ
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้ว
อืม
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้วครับผม
งานรัชมังก็หมดสิทธิ์แล้วสิ
2 ปี
<laughs>
ใช่เลยครับ
มันร้อนไงมันหน้าฝนเดี๋ยวกลัวแฟนๆปีอ่ะ
อ่า เอางี้จุคนได้ประมาณเท่าไหร่
มากกว่า Impact
ว้าย
แต่แฟนคลับ
เห็นว่ามันจะไปยังไงอ่ะนี่ก็รู้ไม่ได้เนี่ย
เอ อ
แต่แฟนคลับเครียดแล้วนะกลัวกดบัตรไม่ได้อ่ะ
อืม
กดบัตรได้กดบัตรได้ครับผมหรือว่ายังไงนะจะแบบก็รอดูแล้วกันครับ
อืม อาจจะมีรอบพิเศษรอบเพิ่มหรืออะไรเงี้ยพี่ถ้าเกิดว่าหรือว่าบัตรรอบแรกหมดภายใน1 นาทีอะไรเงี้ย
โป๊ไปหมดแล้วเนี่ยพี่ จี้หนูว่า
ไม่ได้บอก
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเตรียมบอกครับผม
อ่า
จริงๆเตรียมแผนไว้นะ
อืมคอนเซ็ปต์เลย
ก็จริงๆแบบเราถ่าย KV เราถ่ายแบบว่าชิ้นงานทั้งหมดของคอนเสิร์ตเนี้ยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามแล้วกันจริงๆพี่ว่าคอนเซ็ปต์มันคือ Double Trouble เนี่ยแหละครับผมหมายความว่าแบบ
อืม
บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหาคูณสอง
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี
อ๋อเตรียมแผนกันมานานไหมครับกว่าจะมีครั้งนี้เกิดขึ้นได้
ตั้งแต่มกราแล้วครับจริงๆจริงๆคอนเสิร์ตคู่เนี่ย
อืม
plan กันมาตั้งแต่มกราแล้วแล้วก็ดูเรื่องสถานที่ดูเรื่องแบบธีมอะไรนู่นนี่นั่นตลอดครับเพราะว่าบิวกิ้นเขาจะมี part ที่เขาไปทัวร์มาด้วยครับก็เลยแบบว่ารอเขากลับมาก่อนแล้วก็ตัดสินใจทีเดียวครับผม
แสดงว่ากว่าจะลงล็อกแต่ละคนก็ หาคิวกัน
นาน หาคิวกันยากครับแล้วช่วงนี้แบบว่าเหมือนทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วย
อืม
พอเป็นคอนเสิร์ตที่
ชื่อคอนเสิร์ตนะครับจริงๆอะพี่เป็นคนคิดขึ้นมาชื่อเนี้ย
อ่า
Double Trouble ครับผมแบบลองเสนอทีมงานดูอะไรเงี้ยเขาถามว่าแบบเหมือนถ้าทำคอนเสิร์ตคู่อยากจะแบบตั้งชื่อว่าอะไรอะไร
อืม
อ่าฮะ
เงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบ เออ Double Trouble มันก็ดูน่ารักดี
อืม
เหมือนแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหา พีก็เป็นคนคอยช่วยแก้ปัญหา
เออ อ่าซึ่ง
และชื่อนี้มัน final ที่เราเลยใช่ไหมคะหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลย
เราคิดเลยไง
เขาไป final ที่พี่เบลครับ
อ่ากิน
อ๋อ
พี่เบลเป็นคนเลือก
เขามีแย้งไหมคะ
กินไม่มีแยงครับกินเขาตามใจ
เออ
อ๋อเหรอ
ก็ลองแยงดูสิ
เออจะทำไมคะจะทำไมคะ
ก็ไม่ทำอะไร
เออ
แต่ความคาดหวังของแฟนคลับมีสูงมากเลยนะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราสองคน
อย่าคาดหวังสูงสิกดดัน ก็พยายามทำเต็มที่ครับผมที่ว่าจริงๆแบบสองคนก็พยายามแบบว่าคิด part โชว์มาให้มันใหม่จริงๆแล้วก็ ก็พูดไม่ได้อยู่ดี
<laughs> แบบหมดหมด
แล้วก็เดี๋ยวรอเลยครับ
รอดู
รอติดตามรายละเอียด
ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตคู่จะมีเพลงคู่ปล่อยมาก่อนไหมคะ
พูดเหมือนรู้เลยอ่ะพี่
อ่า ไอ้เฉลยแล้วนะ
นี่คือเฉลยเลยนะ
อ๋อก็เฉลยไปแล้วนี่ ไม่รู้จำไม่ได้
อ่า
ร้อนมาก
<laughs>
ร้อนมากคือแอร์ที่เสีย
ไม่โป๊ะเลย
ถ้าเปิดมาขนาดนี้
เบอร์ไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็มาหลอกถามพี่ก็ไม่
ไม่มีอะไร
ไม่
เบอร์อะ
โป๊ะเล
โป๊เท่าไหร่ไม่โป๊เท่าไหร่เออ
ย
โอ้เลยถ้าเปิดมาขนาดนี้มันต้องมีแล้วล่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เออ
ไม่รู้เรื่องปวดหัวแล้ว
เปิดแล้ว
เป็นลม
แสดงว่ามันมีลุ้นมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเพลงคู่อะไรใด
รอติดตามรอติดตามนะครับ
เออเดี๋ยว
เหมือนไปหมดแล้วนะพี่
อ่ะช่วยอ่ะตอบล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ต
เออ
LOL มา
ครับ
ไปให้กำลังใจใครเอ่ย
ไปพี่การเขาชวนครับผมแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบเออไปก็เดี๋ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยตอนแรกไปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบไปเช็คคิวก็แบบอุ้ยมีโฟร์มีเจมีไนน์มีหลายๆคู่เลย18คนครับผมก็เลยแบบเฮ้ยไปดูดีกว่าว่าแบบคอนเสิร์ตเขาจะเป็นยังไง
ไปหา reference ในตัว
ไปแบบก็ไปดูด้วยว่าแบบเฮ้ยเหมือนโชว์เขาจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยดูเหมือนกันโชว์ที่แบบมีคนแบบ18คนอะไรเงี้ยไปแบบก็ไปดูด้วยว่าแบบเฮ้ยเหมือนโชว์เขาจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยดูเหมือนกันโชว์ที่แบบมีคนแบบ18คนอะไรเงี้ย
อ่า เป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุกมาก
ครับตรงนั้นเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบอุ้ยเหมือนแบบโชว์เขาดีมากแล้วแบบ dynamic โชว์ต่างๆที่มันไล่ไปอะไรเงี้ยมันดีมากๆ
แซวว่าไปให้กำลังใจโค้ชอะไรอย่างงี้
โฟร์ ก็รักทั้งคู่รักทั้งโฟร์รักทั้งเจมีไนน์
อ่า
แต่ main โฟร์มากกว่านิดหน่อย
เอาค่ะ
ผมไม่คิดว่าน้องเขาจะเห็นเหมือนกันนะครับผมแบบตอนแรกก็แบบไม่ได้จะออกไปอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบอยู่กับพี่กายพี่กายบอกว่าไปดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย bye bye เขาเขาเห็นพอดีเขาก็เลย bye bye กลับ
อืมโอเคพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ฟ้องคน
อ่ะ
ไม่อนุญาต
โพสต์หมิ่น วาย
งั้นขออนุญาตเลยละกัน
<laughs> ไม่
เป็นไงบ้างพี่กับการตัดสิน
อ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ใจ
คน
คน
มาโพสต์ดูหมิ่นเรา
ก็เรื่องที่ฟ้องใช่ไหมคะเรื่องที่ฟ้องก็จริงๆเป็นทีมงานมากกว่าครับ
ใช่ อืม
ก็พี่ๆทีมงานเหมือนมีแฟนคลับเนี่ยแฟนๆ DM ไปหาว่าแบบมีคนพูดอย่างนี้นะมีคนแบบพูดแบบดูหมิ่นเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางทีมงานก็เลยปรึกษาพี่ว่าแบบเราจะทำการฟ้องดีไหมหรือยังไงพี่เลยบอกว่าเออก็ได้ครับ
อืม อืมแสดงว่าโพสต์นี้ก็คือมันค่อนข้างจี๊ดใจตัวพี่พอสมควร
ก็จริงๆพี่ว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันนะครับผมเหมือนที่เคยพูดไปตลอดครับจริงๆคนเราจะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ในโซเชียลครับผมแต่ว่าจริงๆมันต้องอยู่ในขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็
อืม อืม
อะไรที่ไม่เป็นความจริงแล้วมันจะทำให้พี่เสียหายเนี่ยพี่รู้สึกว่าเออสิ่งนี้พี่ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกัน
อืม
พอมันสร้างความเข้าใจผิดอะพี่มันก็ต้องมีคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเหมือนกันพี่รู้สึกยังไงบ้างครับแบบ
ใช่ครับ ก็จริงๆพี่ว่าตัวเราเองเรารู้ดีที่สุดเนาะพี่หมายความว่าตัวพี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับผมแต่ว่าส่วนสุดท้ายแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยพี่ไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่เราจะพอที่จะปกป้องตัวเองได้เราก็จะทำ
อืม
พอมันไม่ใช่ครั้งแรกๆอะพี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มดีกรีความที่แบบเอาจริงมากขึ้นไหมอะ
ใช่ครับ ก็เอาจริงทุกครั้งนะครับแต่ว่าเหมือนทุกคนก็แบบ
อืม
ก็เขาก็บางคนก็ไม่หยุดเลยอย่างเงี้ยครับผมเพราะบางคนแบบว่าเป็น account ที่เราก็แบบสืบหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันต้องค่อนข้างหายากเหมือนกัน
อืม อืม
แต่คนไหนที่เราหาตัวได้เราเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการนัดมาไกล่เกลี่ยกัน
อย่างครั้งนี้เองก็มั่นใจว่าจะเอาจริงเอาให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ก็ให้ถึงที่สุดครับผม
อืมปิด
เคสแสดงว่าเคสก่อนหน้านี้ก็มีไกล่เกลี่ยกันไปบ้างแล้วใช่ไหมพี่
ก็มีครับจริงๆมีมาเรื่อยๆครับผมก็มาไกล่เกลี่ยกันมาพูดคุยกันว่าเอ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วก็บางทีตัวพีเองไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ส่งทนายไปครับ
อืมแล้วหลัง
ส่วนใหญ่พี่ยอมไหมอะพี่ยอมความไหมอะ
พี่ก็ยอมนะครับหมายความว่าเออก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบอยากถามเขามากกว่าว่าจริงๆแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่าการเป็นเราเนี่ยมันทำให้เขาไม่ชอบหรอทำไมล่ะอะไรเงี้ยเราอยากรู้เหตุผล
อืม อืม อืม
แล้วเหตุผลของเขาคืออะไรอะพี่ที่เขาบอกพี่มา
มากกว่า เหตุผลเหรอครับจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการบ้างบางทีก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบไม่เขาไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเขาแบบ
อืม อืม
เขาแค่รู้สึก ไม่แบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าแบบเขาไม่ชอบให้คนมาแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบบีบอืมใช่มันเป็นปัญหาของเขาเองบางทีเขาก็เกิดจากความเครียดสะสมของงานบางทีเขาก็เกิดจากการที่แบบเขาทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
คือสุดท้ายแล้วมันคือปัญหาของเขาเองถูกไหม
อืม
พอดีเห็นรูปเราเลยระบายเลย
ครับผม เออเห็นรูปเราพอดีก็เลยแบบว่าสักหน่อย
อย่างเคสล่าสุดนี้ตัวของมีเขาได้ติดต่อมาคุยไกล่เกลี่ยกับพีบ้างหรือยังคะ
ยังครับผมคนนี้ยังครับแต่ว่าคนนี้ก็เหมือนจะไปดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม
อันนี้คือก็จะดำเนินต่อไปถึงขั้นฟ้องเลยถูกไหม
ใช่ครับก็
อืม
ดำเนินความต่อไปเรื่อยๆครับผมก็จะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนะครับ
อืมทางผู้ใหญ่เป็นคนดูทั้งหมดหลังบ้าน
ทางคุณบี
คุณบีเลยใช่ไหมคะ
ทางคุณบีคุณบีชอบฟ้อง
เออแต่ตอนนี้ตัวของพีเองก็ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เครียดครับจริงๆพี่รู้สึกว่าแบบพี่ไม่อยากไปเสียเวลาหรือว่าให้คุณค่ากับแบบข้อความที่มันไม่เป็นจริงด้วยแล้วก็แบบเป็นข้อความที่มันจะ
อืม อืม
toxic เราด้วยพี่รู้สึกว่าแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ทำไมครับ
อืม
พี่เอาเวลาไปให้กับแบบเนี่ยแฟนๆที่เขารักพี่ที่เขาเดินทางมา support พี่มากกว่า
อืม อยากจะเตือนอะไรแบบว่าคนที่ก็ยังทำอยู่อย่างเงี้ย
เพราะ หรือเห็นว่าดาราเองก็คือเป็นสิ่งที่รองรับอารมณ์เขาเหมือนกันอะไร
เออเป็นที่ระบาย
เออ
แบบเนี้ย
ใช่ครับก็จริงๆพี่รู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะสมมุติมีคนมาพูดกับเพื่อนเราที่เรารักอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตัวเพื่อนเราจะรู้สึกยังไง
อืม
มากกว่าครับผมแล้วก็อยากให้ ก็ย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับว่าอยากให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเราไม่แบบดาราศิลปินก็ไม่ใช่แบบที่ระบายของใครที่จะแบบอุ้ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียเอาสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
ก็อยากให้แบบเออไปจัดการความรู้สึกตัวเองดีกว่าหรือว่าถ้าเครียดหรือว่าถ้ารู้สึกว่าแบบกดดันจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ลองแบบคุยกับเพื่อนไหมปรึกษาแบบเพื่อนๆปรึกษาครอบครัว
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะ
โอเคขอบคุณพีค่ะ